เอา200,000เคลียร์เงินทั้งหมดจบนะ เคลียร์เงินทั้งหมดจบ แล้วเขาให้ทำบัตรยืนยันนั่นแหละแต่เขามันเลนก็หกผม
ไม่มีใครโกหกเงินทั้ง2 ล้านก็ไม่นั่นหรอก
เจ้าวันโกหกเอาเงินแล้วเขาไม่รับปาก อันนั้นเจ้าวันอันนี้พี่เป็นลูกน้องใช่ไหม
เขารับปากแล้วเหรอ
เขารับปากแล้วเสียงก็มีอยู่ผมทายไปแล้ว
ว่าหายกันอย่างนี้เหรอ
เขาครั้งแรกเขาขอผม300,000แต่ผมว่าผมไม่มีแล้วผมเลิกแล้วถ้าพี่ยอมเอา200,000อ่ะเมียแฟนเนี่ยเขา ช่วยให้ 200,000ให้จบกัน
เดี๋ยวรอคุยกับพี่ตำรวจก่อนก็ได้ค่ะพี่เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็คุยกันทางกฎหมายดีกว่า
เขาบอกอย่างนี้ แล้วก็ทำกระดานเรียบร้อยแล้วมันคนมันไปโกง
เป็นผิดถูกยังไงก็คุยกันทางกฎหมายดีกว่านะว่า
ไปให้ น่าจะทำโกงไปอ่ะ
ถูกหรือไม่ถูกยังไงคุยกันทางกฎหมายดีให้ตำรวจคุยอ่ะ เพราะว่าทุกคนมาโวยวายอย่างนี้มันไม่ใช่
นี่แหละผมเรียกยามันไปทำไว้นี่แหละ
คุยกันทางกฎหมายดีกว่า
นี่ ต้องเข้าใจไม่ได้โวยวายมาชวนเจวันเฉยๆมาคุยกันเฉยๆไม่ได้มาโวยวายไม่ได้มาหาเรื่อง
ผมที่นี่เขาผมมาวุ่นวายอะไร ผมมาเรียกเขาไปทำสัญญาใหม่
ค่ะ
พูดจริงนะมานี่คือไม่ใช่มาหาเรื่อง
ไม่แต่หนูเข้าใจพี่นะพี่ผู้หญิงเนี่ยพูดจาโอ
มาคุยกันใช่
เขารับตังค์ผมไปแล้ว
เคคุยรู้เรื่องแต่
รับ
คุย
คนอื่นเหมือน
ตังค์เมีย
แค่
โวยวายแต่หนูอยาก
ไปแล้ว
มา
ให้แบบว่า
200,000อ่ะ
ชวนเจวันคุยกันให้รู้เรื่องเท่านั้นเองไม่ได้โวยวายเรื่องอะไรหรอก
เงินพี่เขา 200,000อ่ะหนูเข้าใจว่าเงินพี่เขาแล้วเงินพี่วัน2
จบอ่ะเขาก็ไม่ยอมรับ 200,000นี่แหละ
ล้านล่ะ
แล้วชาวบ้านเขายอมรับทำไมน่ะ
พี่คะถ้าสมมตินะพี่วันยอมรับอ่ะรู้ไหมว่าพี่วันอ่ะเขาจะต้องไปใช้หนี้แทนอีกตั้งล้านกว่าผัวเขาบอกว่าพี่
ไปลงใช่ไหม
เขาเข้าใจ
เดี๋ยวเราหาใช้ก็ได้แล้วพี่เข้าใจไหม
ไม่ใช่
คุยกันก่อนเรื่องเงิน
เป็นหนี้เขาล้านกว่าด้วยความที่เราเป็นอย่างเงี้ย
แต่เราไม่ได้บังคับนะเขา
ซื้อของตัง
น่ะ
ยอมรับเองอ่ะ
ก็ได้
เขายอมรับเขาพูดแบบนั้นอ่ะเขาพูดแบบนั้นเสร็จปุ๊บ
เรื่องเงินตังวัน ให้แต่พี่ยอมเขียนแป๊บเดียวอ่ะ
หนูไม่รู้ว่าเขาพูดตกลงยังไงแต่ว่าเงินตั้ง2 ล้านนะพี่
เขียนนิดเดียวว่า
ผมไหมให้ตำรวจมาเคลียร์ให้หนูก็จบ
มานี่ไม่ได้ว่าพูดถึงว่ามานี่ไม่ได้ทวงเงินคืนเข้าใจนะ คือเคลียร์มาวานจบ200,000หายกันจบนะแต่มานี่มาพูดคุยให้รู้เรื่องทำใหม่ทำกับพี่ว่าทำเป็นคนที่คนเป็นหนี้
แต่พี่เขาไม่มีงานมีการทำแล้วสิแล้วจะไปเก็บเงินเขายังไงอ่ะ
แล้วไปเก็บเงินกับจูลีได้ยังไงจูลีไม่ได้เป็นค้างเป็นหนี้นี่นะ ไปเก็บได้ยังไงทำไม่ได้เป็นหนี้เนี่ย